สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนลินทร์รัตน์เจือจันทร์กับรายการอาเซียน Society ค่ะ วันนี้คุณครูนลินทร์รัตน์จะพาเด็กๆ ไปเที่ยวที่ประเทศเมียนมากันค่ะ โดยเด็กๆ จะได้พบกับคุณครูทยุตาแสนวงใน ซึ่งได้รอเด็กๆ อยู่ที่ประเทศเมียนมาแล้วค่ะ มิงกะลาบาคุณครูทยุตาแสนวงในค่ะ
มิงกะลาบา ดิฉันครูทยุตาแสนวงใน ขอบคุณครูนลินทร์รัตน์มากนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็มาอยู่ที่ประเทศเมียนมาแล้วค่ะ เรามาทำความรู้จักกับประเทศเมียนมากันนะคะ ประเทศเมียนมามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดนติดกับอินเดีย บังกลาเทศ จีน ลาว และไทย ใหญ่เป็นอันดับที่สองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร เป็นอันดับที่ สี่สิบ ของโลก ประเทศเมียนมามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ และหัวหน้ารัฐบาล เมืองหลวงของประเทศเมียนมาคือเมืองเนปิดอร์ และมีประชากรประมาณ ห้าสิบสาม ล้านคน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประเทศเมียนมามีภาษาที่ใช้อย่างหลากหลาย เช่น ภาษากะเหรี่ยง มอญ ยะไข่ ไทยใหญ่ และภาษาราชการที่ใช้ได้แก่ ภาษาเมียนมา ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เจดีย์ชเวดากอง ถ้าเด็กๆมีโอกาสมาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้ เด็กๆควรแต่งกายให้สุภาพนะคะ และชุดที่คุณครูใส่อยู่นี้คือชุดลองยี เป็นชุดประจำชาติของประเทศเมียนมาค่ะ ดอกประดู่เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมาเรียกดอกประดู่ว่าบะเด้าปาน ซึ่งมีลักษณะสีเหลืองทองอร่ามค่ะ นอกจากที่นี่จะมีดอกประดู่แล้ว ยังมีต้นไม้อีกหลากหลายสายพันธุ์ จึงทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินี้ จึงทำให้มีสัตว์เข้ามาอาศัย รวมไปถึงเสือโคร่ง ซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศเมียนมาค่ะ ครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวในสถานที่ต่อไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ มิงกะลาบา ซึ่งตอนนี้ครูก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ เมืองพุกาม ตั้งอยู่ที่เขตมันดาเล แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวชมเมืองพุกาม เรามาทำความรู้จักกับภาษาเมียนมากันก่อนค่ะ เมื่อเรามาเที่ยวที่ประเทศเมียนมา ถ้าเด็กๆต้องการกล่าวคำทักทายกัน เด็กๆจะต้องพูดว่า มิงกะลาบา มิงกะลาบา มีความหมายว่า สวัสดี แต่ถ้าเด็กๆต้องการกล่าวคำขอบคุณชาวเมียนมา เด็กๆจะต้องพูดว่า เจซูตินบาแด ตอนนี้เด็กๆก็ทำความรู้จักกับภาษาเมียนมากันแล้วนะคะ งั้นเราไปเที่ยวกันเลยค่ะ เมืองพุกาม หรือเมืองแห่งเจดีย์ สี่พัน องค์ เป็นเมืองโบราณ ได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นแหล่งมรดกโลก สามารถท่องเที่ยวเมืองพุกาม ได้โดยพาหนะต่างๆ เช่น รถลาก จักรยาน และการขึ้นบอลลูน สวนน้ำยังกอนวอเตอร์บูม ถือเป็นสวนน้ำแห่งแรกของเมียนมา ตั้งอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง การที่เด็กๆจะเข้าสวนน้ำได้นั้น เด็กๆอย่าลืมซื้อตั๋วนะคะ ซึ่งการซื้อตั๋ว เด็กๆจะต้องแลกเงินของประเทศเมียนมาก่อนค่ะ โดยสกุลเงินของประเทศเมียนมา เราเรียกว่าจัด อัตราแลกเปลี่ยนโดยประมาณ หนึ่ง บาทเท่ากับ สี่สิบสี่ จัดค่ะ ตอนนี้ครูหิวมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปที่ตลาดยังกอนเซ เพราะที่นี่มีอาหารขึ้นชื่อมากมาย เรามาถึงถิ่นกันแล้ว ต้องรับประทานสิ่งนี้เลยค่ะ ลาเพชร เป็นอาหารยอดนิยมของเมียนมา คือใบชาหมักทานกับเครื่องเคียง เช่น กระเทียมเจียว ถั่วชนิดต่างๆ งาคั่ว กุ้งแห้ง ขิง มะพร้าวคั่ว จัดว่าเป็นอาหารว่าง คล้ายกับยำเมี่ยงบ้านเรานั่นเองค่ะ แกงกะหรี่พม่า เป็นแกงกะหรี่ที่มีรสชาติคล้ายกับบ้านเรา หาทานได้ไม่ยาก มีให้เลือกทั้งแกงกะหรี่กุ้ง หมู เนื้อวัว และแกะ รับประทานพร้อมข้าว น้ำซุป สลัด ผักทอด และผักสดค่ะ ทีชอปมิลเป็นอาหารของชาวเมียนมาที่นิยมทานเล่นเป็นของว่าง เราสามารถหาทานได้ในร้านน้ำชาค่ะ วันนี้ครูขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ ครูทยุตา รายงานจากประเทศเมียนมา เจซูตินบาแดชิน
ขอบคุณคุณครูทยุตามากนะคะ อาหารน่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืมซื้อมาฝากด้วยนะคะ เด็กๆ คะ ครั้งต่อไปเราจะไปที่ประเทศไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ